รถถังเนี่ยนำหน้าเลยต้นไม้ขนาดนี้ไม่ต้องห่วงเนี่ยมันลูดไปเลยเนี่ยพวกพวกได้ยินแต่เสียงพวกป้าพวกป้าพวกป้าต้นไม้มันหักก็เริ่มมาจากทุ่งไหหินอ่ะลูดมาหยุดที่เนี่ยล่องแจ้งเลย เอ็ม เจ็ดสิบสอง เท่านั้นที่จะทำลายมันได้อย่างอื่นอาวุธอย่างอื่นอย่าไปแตะต้องมันเลย
วันนี้พบกับวีรกรรมณทุ่งไหหินในประเทศลาวของนักรบนิรนาม สามสามสาม สังกัดกองพันทหารเสือพรานที่ หกศูนย์สอง หรือ บี ซี หกศูนย์สอง ภายหลังจากจบภารกิจจากสงครามเวียดนามในฐานะกำลังพลกองพลเสือดำ สิบตรีพรหมเงินไทยสงฆ์ก็ก้าวเข้าสู่สมรภูมิลับในประเทศลาว
พอดีผมก็ถูกส่งตัวไปที่ปากเซ ไปอยู่กับผู้ผู้พันประกายคารวะไม่รู้ว่าท่านสงสัยจะไม่มีชีวิตอยู่มั้งป่านนี้ผมขนาดผมยัง เกือบแปดสิบแล้วเนาะเจ็ดสิบกว่าแล้ว
ตอนนั้นอยู่ บี ซี
หกศูนย์สองครับไปอยู่ปากเซแล้วก็ตอนนั้นมันก็เดือดเหมือนกันนะเส้นขนานที่ยี่สิบสามอ่ะ ที่มาจากไอ้สารวันอัตตปือถนนเส้นนั้นนะมันจะมาจำปาสักแล้วก็เข้าเขมรด้วยเข้าแถวเสียมราชพระตะบองผมจำได้หมดทุกอย่างเพราะอะไรเพราะว่าผมเราเป็นหน่วยหน้าไงผมมันชอบแบบว่าชอบลุยอ่ะอยากจะเจอด้วยตัวเองว่ามันเป็นยังไงไม่ใช่ว่าหลบๆอยู่ข้างหลังเขากลับมาบ้านแล้วมาคุยผมไม่เอาแบบนั้น ผมชอบแบบนั้นเจ้านายเขาก็ชอบเลยโดนพวกข้าศึกตีแตกมาไปอยู่ไม่นานนะไปอยู่ที่บ้านยิกห่างจากปากเซไปประมาณสามสิบกิโลบ้านยิกเนี่ยตามทางเส้นทางไปเนี่ยมันมันจะไม่มีชาวบ้านเลยนะมีแต่บ้านหมู่บ้านเขาทำไร่ทำสวนกาแฟปลูกชาปลูกอะไรเนี่ยชาจีน โดนตีแตก บวดเดียวสามสิบกิโล มันตั้งหลักไม่ได้เพราะเรายังไม่รู้ว่าพื้นที่มันไปยังไงมายังไงเราไปแล้วไปเข้าล็อกมันเลยแล้วก็กี่กี่ม้าเราไปอยู่ในกลางๆเขาเลยอ่ะเพื่อนผมตายไปเจ็ดคนเก็บใส่เข่งเล็กๆยังไม่พอเลยชิ้นส่วนที่ว่าเพื่อนๆผมอ่ะ โอ้โห ผม ตอนนั้นผมก็อาสาเก็บบัตรเก็บชิ้นส่วนนะส่งญาติที่เพื่อนๆอยู่ปราจีนบุรีก็มีอยู่แถวอุบลก็มี ผมเก็บส่งให้เขา
วันนั้นเป็นยังไงครับที่ปะทะถึงตายตั้งเจ็ดศพครับเหตุการณ์
มันโดนในคอคอแปดสองลงลงที่กำลังกินข้าวกันอยู่นะ มันอยู่รวมกลุ่มกันเนี่ยทั้งเจ็ดคนนั้นมันผมผมโชคดีนะผมไม่ได้อยู่กับเขา แต่ผม ไปเอาน้ำมาให้เขาไงเขาก็เลยโอ้โหเละหมดเลยติดอยู่ตามต้น ส้มโอต้นอะไรเนื้อหนังมังสังโอ้ย สมเพชจริงๆมันมันไม่มีป่ามีอะไรเนี่ยอย่างเปลี่ยนอย่างนี้เลยเนี่ย เพราะเราหลงหลงกลนะเราจะขึ้นเนินสกายไลน์ที่เขาปักธงไว้นั่นน่ะ เราจะไปเอาธงนั้นลง แต่มันไปไม่ถึงไง <laughs> มันไปครึ่งทางเราก็หลงเข้าไปในกีบม้าเขาเนี่ยในวงล้อมเขา สาดเข้ามาหาเราเราไม่มีที่หลบแล้วเพราะมันเป็นเนินเดินขึ้นไปเป็นไหลเขาเนินขึ้นไปต้นไม้ ไม่มี ไอ้พวก ทียี่แปดของเมืองลาวมันก็ไปทิ้งระเบิด ต้นไม้อะไรมันเขาเรียกอะไรเมืองลาวเขาเรียกเตซาวแปดเนี่ยของพวกเราก็มีพวกสหรัฐเขาสนับสนุนของเรามัน มันดีทุกอย่าง <laughs> บึ้มเดียวละเกลี้ยงเลย <laughs> บีห้าสิบสองเนี่ยโอ้โห โปรยไข่ไป ยาวยืดเลย
เขาก็เข้าตีต่อเลยใช่ไหมครับ
ครับเขาเขาตีต่อเราตั้งหลักไม่ติดไงมันเผลอตัวเราไม่คิดว่ามันจะมาแบบนั้นนะเพราะมันไม่มีอะไรหน่วยลาดตระเวนเราก็ยังไม่ได้ ออกลาดตระเวนเคลียร์พื้นที่เลย เพิ่งตั้งแนวกลางเต็นท์ขุดบังเกอร์เล็กๆจำตัวแต่ละคนแต่ละหน่วย บัดดี้แต่ละคนพากันขุดก็พอหลบ มันยังไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยมันมาแบบ โห เราก็ไม่รู้จุดตัวเลยมันมาไวเกินไป
มาเยอะไหมครับจำนวนของเขา
มันก็ไม่เยอะพวกนี้มันตีแบบกองโจรอ่ะ มีจุดละ ไม่เกินเจ็ดหรือสิบคนสูงสุดนะมันจะมารอบเลยอ่ะรอบพวกเราเลยแต่ว่า เดี๋ยวก็บล็อกเดี๋ยวก็บล็อกเดี๋ยวก็บล็อกเสียงเสียงคอหกสิบที่มันยิงมานะคอหกสิบมันนี่มันมันมันจะมีแต่ฐานกับลำกล้องนะที่ผมไปยึดเก็บมาได้ของพวกมันที่มันตายอยู่กับปืนอ่ะพอตั้งหลักได้ก็ออกเคลียร์พื้นที่ไงพวกผม แต่มันก็ต้องแตกถอยล้นก่อนเอาคนเจ็บของเรากลับไงกลับมาด้านหลังพอที่จะเอาเครื่องบินเขาลำเลียงพวกเจ็บพวกตายส่งเนี่ยส่วนหลังชีวิตผมเนี่ยรู้สึกว่ามัน มันเจอทุกอย่างแล้วก็สมบูรณ์แบบเพียบภูมิใจ <laughs> ภูมิใจกับชีวิตของตัวเองอ่ะ
เคยปะทะกับทหารลาวจังๆไหมครับตอนที่ตอนอยู่ที่สกายไลน์นะครับ
เจอจังๆแบบว่าตอนตอนเย็นนี่มันจะมามาตอนเย็นแหละเพราะเรากับดักของเราแล้วเราทำไว้หน้าแนวของเรามันทำไว้ หนาแน่นมาก เราทำไว้กว่าจะมาถึงแนวประมาณ ร้อยเมตรเนี่ยมันจะมีหลายชั้นวางกับไว้เราขึงลวดลวดสะดุดที่เราฝึกฝนมาเราทำไว้หมดเลยมาแตะนิดเดียวมันก็ได้ผลแล้วพอแตะปุ๊บแนวหน้ามันจะมีผู้ใช่ไหมผู้จุดส่องวางถ้าเราเห็นของพวกมันแล้วมัน มันไม่รอดสักรายหรอกที่มันมานั่นน่ะ ตายหมด พวกเราก็มันเข้ามาในแนวปืนเราอยู่แล้วน่ะเราตั้งระดับ ประมาณสามสิบเซนเนี่ยมันมันไม่รอดหรอกมันเราก็บังเกอร์ของเรามันอยู่ รอบๆเนี่ยเราก็ตั้งแนวถ้าพลุแตกมันได้แสงสว่างปุ๊บเราก็เห็นแล้วมันก็เคลื่อนที่ให้เราเห็นแล้วทุกคนมันก็ต้องลุยไปทางที่เดียวกันใช่ไหม มันไม่รอด ที่มันเข้าตีมันเข้าตีพวกเราไม่ได้หรอกส่วนเล็กเล็กโจมตีเนี่ยแต่เราก็มีการเสียกำลังพลไปทุกทีนั่นแหละเพราะว่าเขาเหมือนกับเขาจอบยิงปลามันก็ต้องเสียเสียของเราก็ต้องเสียไปบ้างแต่ของเขาเสียมากกว่า เวลามันสงบตื่นเช้ามาเราไปเคลียร์พื้นที่มันก็เดียระดาษอะแต่ไม่มีคนไปเก็บหรอกเดินไปตามป่านี่กินสาบสางโอ้ย ปืนเปินเนี่ยเนรันวงละนาดไม่มีใครไปเอาหรอกแต่ของตัวเองก็เอาไปไม่ไหวแล้ว เอ็ม สิบหก แล้วลูกกระสุนแล้วเป้ละสี่สิบห้ากิโลนะเครื่องอุปกรณ์การกินแล้วก็อาวุธหนักต้องฝากทุกคนด้วย คอหกสิบเนี่ยลูกคอ ต้องเอาไปคนละลูกนะลูกคอ แล้วสายกระสุนปืนกล เอ็ม หกสิบ เนี่ยก็ต้องฝากไปคนละท่อนละท่อนถ้าไปถึงที่ตั้งแล้วก็ไปต่อกันอย่างเงี้ยเจ้านายเราฝึกมาให้เราทำเนี่ยแบบนั้นเราก็ทำได้ดีมากทุกทุกที เสบียงอาหารทุกอย่างเลยชั้นซีเป็นพวกของแห้งเนี่ยเราแพ็กไปน้ำหนัก นั่งนี้ต้องไปนั่งกับต้นไม้นะเวลาจะพักผ่อนนะ อาศัยดึงต้นไม้ไว้งั้นหงายท้องเลย <laughs> เวลาลุกก็ต้องอาศัยต้นไม้นั่นแหละดึง ขึ้นถ้าลุกขึ้นได้แล้วก็ไปได้สบายแต่มันชินกับของที่เราฝึกมา หลังเราก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรผมร่างกายผมดีมาก
พอล่าถอยกลับมาแล้วเป็นยังไงต่อครับ
กลับไปตั้งหลักใหม่ ไปตั้งอยู่เนินมะกรูด ใกล้ๆกันกับบ้านยิกกันออกจากนั้น มีคำสั่งผู้พันเราบอกว่าเราเตรียมเดินตัวจะเคลื่อนย้ายอีกแล้ว เออทีนี้ไปล่องแจ้งเขาบอกนะ เฮลิคอปเตอร์วิ่ง บนอากาศว่อนเลย <laughs> ลำหนึ่งก็เจ็ดคนเป็นชุดไปเป็นชุดนะ ไปลงที่ไปจอดแวะที่บางเวียง แล้วก็นาซู วังผา ก่อนจะถึงล่องแจ้ง มันมีแต่เขาอะครับมีแต่เขาแบบมีแต่พวกชาวเขาเต็มไปหมดเลยการศึกษาเขานะเขาเรียนภาษาภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมเขาเก่งนะพวกเราเนี่ยพวกขนาดชาวเขาเขายังเก่งเลยออกจากนั้นก็ไปอยู่ล่องแจ้ง เราไป ลงบริเวณที่บ้านพักของนายพลลงเปาเลยทรัพย์สินแกเอาไปไม่ได้หรอก รู้สึกว่าเขาเขาดีพวกชาวเขาพวกมูเซอร์บ้างพวกกะเหรี่ยงพวกมงรู้หลายเผ่าหลายพันครับเขารู้สึกว่าเขาเขาผูกพันกับคนไทยมากจริงๆเขารักทหารไทยมากมีอะไรเขาจะมาบอกนะพวกสมมติว่าพวกเวียดกงเขามาเนี่ยเห็นอยู่ตรงนั้นตรงนี้เขาจะมาบอก นี่แหละเป็นเป็นหน่วยข่าวสารเราที่ว่าเข้าถึงเขาเราให้ความสุขเขามีอะไรเขาแจกปันเขาแลกเปลี่ยนกับข่าวสารของเราไงเขาก็นำข่าวสารนั่นแหละมาบอกเนี่ยนายถึงได้รักผมไง มันเอามาได้ยังไงมาข่าวแบบนี้ ทุกทีอ่ะ บอกว่าเขาจะเข้ามาอย่างนั้นอย่างนี้ เขาตรงเวลาทุกทีเลยพออยู่นั้นก็ มีลูกพี่ผมก็ตายไปคนหนึ่งร้อยเป็นร้อยเอกนั่นแหละจำได้เป็นชื่อเล่นของแกผู้กองเสือดาวอ่ะตายที่เนินสกายไลน์นี่แหละมันไม่มีที่หลบนะครับมันไม่มีที่หลบเลยถูกโจมตีเนี่ยผมกับลูกน้องอ่ะลูกน้องแบก เอ็ม หกสิบ ผมเดินนำหน้าหลับตาภาวนาไปอย่างเดียวบอกว่า กูต้องรอดกูต้องรอดใจของผมนะกูต้องรอดแต่ผู้กองเสือดาวแกตายตายอยู่กับนั่นแหละใกล้ๆหลุม บี ห้าสิบสองใช่ไหมมันเป็นโอ้โหสระบักใหญ่เลยล่ะพวกไอ้นี่แหละยิง มันอาก้าไงพุ่นไม่หมดเลย แล้วผมต้องกลับไปไปเอาศพอีกนะนี่ต้องเสี่ยงไปตายเพิ่มไปอีกคนสองคนที่ลูกน้องผมอะว่าต้องเรียกใครเต็มใจจะไปรับเขามีรางวัลให้ผมชอบแบบนั้นผมก็ชอบว่าเขาบอกมีมันมีข้อแม้ว่าเองต้องไปรับศพกลับมา มีเงินให้แล้วก็เองต้องกลับบ้านได้ไปพักที่บ้านอีกสิบห้าวันอย่างเงี้ย ผมก็เอาสิเพราะผมชอบแบบนั้นเพราะว่าได้กลับมาเห็นพ่อแม่เราใช่ไหมเราก็ดีใจพอผมพาลูกน้องไปเก็บศพมาเงินที่ได้มาแล้วก็มาแบ่งปันกันแล้วแล้วก็รับเงินเครื่องบินก็มาส่งเรา ลงที่อุดร <laughs> กลับบ้าน
จากล่องแจ้งนี่ไปขึ้นสกายไลน์ยังไงครับผมตอนนั้น
ล่องแจ้งทางมันอยู่ทางที่เหนือเนินสกายไลน์มันเป็นถนนที่ว่าไปทุ่งไหหินน่ะออกจากเนินสกายไลน์โอ้โหรถถังที่ตาที่โดนพวก ระเบิดพวกพวกผมยิงสกัดมันตายเกลื่อนอยู่นะ ใหญ่นะของรัสเซีย เต็มไปเลยตามเส้นทาง
เขาเขาเข้าตีเขาเอารถถังมาเข้าตีพวกเราใช่ไหมครับ
รถถังเนี่ยนำหน้าเลยต้นไม้ขนาดนี้ไม่ต้องห่วงเนี่ยมันลูดไปเลยเนี่ย ลูดไปเลยพวกพวกได้ยินแต่เสียงพวกป้าพวกป้าพวกป้าต้นไม้มันหัก วิ่งเร็วนะรถถังคน คนที่ว่าไม่รู้ว่ารถถังมันวิ่งได้เร็วขนาดนั้นผมว่าวิ่งได้เร็วมากเลยได้ยิน เสียงวิ่งวิ่งวิ่ง ปาดปลาไปเลยลูกน้องพวกทหารของพวกมันจะวิ่งตามเป็นพืชเลยแล้วปืนมันก็ยิงโอ้โหเราเริ่มมาจากทุ่งไหหินอ่ะลูดมามาหยุดที่เนี่ยล่องแจ้งเลยจอดที่ล่องแจ้งไม่ไม่ได้ไปต่อไหนเลยทีนี้รถถังนี้มันที่จริงมันมันไปมุ่งข้างหน้าอย่างเดียวจุดสำคัญที่ฝึกเจ้านายที่ครูฝึกเขาฝึกก็เราทำลายสายพานมันอย่างเดียวมันก็อยู่แล้ว เอ็ม เจ็ดสิบสอง เท่านั้นที่จะทำลายมันได้อย่างอื่นอาวุธอย่างอื่นอย่าไปแตะต้องมันเลยโป้งเดียวก็หยุดแล้ว ขอให้ยิงสายพานมันสายพานมันเรายิงเฉียงเฉียงหน่อยที่ด้านหลังมันใช่ไหมครับมันจะมีถังน้ำมันติดอยู่ พอดีแหละถ้าสายพานมันมันเกิดระเบิดมันก็พอดีไม่พอดีทุกคันเลย
แล้วตอนนั้นฐานเราแตกไหมครับที่รถถังมา
แตก
เป็นไงบ้างครับตอนฐานแตก
แต่กว่าจะรวมพลได้ก็ ไม่ไม่ไม่ถึงครึ่งวันหรอกเพราะว่าเรามันสื่อสารกันมันรวดเร็วไงเรารบแบบกองโจรเราก็ไปแบบกองโจรน่ะรวมตัวกันตามหัวหน้าผู้นำทีมเขาก็เก่งทางแผนที่ใช่ไหมแล้วก็ล่ามเขาก็เครื่องบินแล้วก็ชี้เป้าไปทางไหนทางไหนเครื่องบินเราข้างบนเขาเขาก็ติดต่อกันตลอดแล้วข้างข้างล่างเขาก็ประสานงานกันตลอดแล้วก็รวมพลกันไปอยู่ที่ยอดเขา เลยถ้ำตำลึงไปไม่รู้ว่าเขาอะไรผมก็จำไม่ได้หรอกมัน นานมากแล้วไปตั้งฐานอยู่นั้นประมาณอาทิตย์หนึ่ง อยู่บนยอดรวมพลอยู่บนยอดเขานั่นนะเป็นเขาที่ยังยังสมบูรณ์อยู่เขาลูกนี้มันต้นไม้ต้นอะไรก็ยังสมบูรณ์เพราะว่าเรายัง ซ่อนตัวได้ดีได้ดีพอสมควร ออกจากนั้นก็กลับ กลับกลับเข้ามาที่ล่องแจ้ง
ตอนที่ทหารไทยแตกที่ทุ่งไหหินนี่ท่านท่านได้เห็นภาพตอนที่เราแตกที่นั่นไหมครับ
มันกระเจิดกระเจิงไปไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะครับมันเจ้านายสั่งให้ถอยแล้วก็ต้องถอยเพราะว่ามันมันสู้ไอ้พวกรถถังไม่ได้เพราะเราไม่มีรถถังไงเราไปเนี่ยเราไม่มีรถถังเรามีแต่เครื่องทำลายรถถัง <laughs> แต่เราไม่มีรถถังมันมาเร็วมากอ่ะเพราะเขาเขาไป ปักตัวฝังอยู่นั้นไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วเขาไป นี่ที่นายพลบางเปาอยู่เนี่ยนะรถถังเข้าไปอยู่ตั้งไม่รู้ปีมันจะไปหมุนตัวลงอ่ะ พวกรถถังเนี่ยมันจะหมุนตัวฝังลงแล้วก็มาเอา ต้นไม้มาปลูกจนคุมไม่หมดอ่ะจนกว่าพลเดินเท้าเขาน้ำมันอ่ะมาถึง ถึงจะได้เคลื่อนที่ออกจากที่นั่นนะระบบของเขาผมกับลูกน้องได้จับไอ้พวกลำเลียงไอ้ส่งเสบียงเขาเนี่ยส่งน้ำมันส่งอะไร เขาเดินเท้าทั้งนั้นเลย แต่มันตามเส้นทางมันจะมีจุดละสองคนมันจะขุดรูอยู่เหมือนหนูอ่ะ มันไม่มีทางหรอกพวกนี้เขาไปเขา กบทางไว้หมดถ้าเราไม่ไม่ฝึกมาเราก็ไม่รู้ว่าเส้นทางของพวกนี้มันเดินแบบไหนใช่ไหมแม้แต่จะไป ถ่ายไปอะไรเนี่ยมันเราจะหาไม่จะไม่เจอเลยมันทำได้ดีมากมันจะอยู่จุดละสองคนสามคน อย่างมันมารบกวนเรามันยิงคอหกสิบป๊อก ป๊อกป๊อกเนี่ยมันอยู่ไม่เกินสามคนจุดหนึ่ง แล้วมันก็จะรบกวนเราอยู่อย่างนั้นแหละสร้างสถานการณ์รอบตัวเรานึกว่าพวกมันเยอะไงแต่ที่จริงแล้วมันมีไม่เกินสองหรือสามนี่ผม ผมประสบกับตัวของผมเองนะเพราะเราต้องเข้าไปให้ถึงมันว่ามัน มันมีมากมีน้อยแค่ไหนเจ้านายถึงได้เชื่อใจผมไงว่าโอ้ หายากเขาบอกหายาก มันก็หายากจริงๆเพราะว่าคนบ้าแบบพวกผมมันมีไม่ค่อยมากหรอก พวกบ้าบิ่นนี่มีไม่ค่อยมาก แล้วก็ ผู้พันก็บอกว่าเออส่งมันกลับไปช่วยฝึกลูกน้องมันหน่อยมา ผมก็ได้ถูกส่งมาที่กาญจนบุรีอีกนะมาฝึกกองร้อยที่ สิบสองนี่แหละผมจำได้กองร้อยที่สิบสองเสือพาน นี่เป็นเสือพานแล้วนะ ทีนี้ผมไม่ได้กลับไปที่เดิมนะ ถูกส่งไปที่เชียงลมทีนี้ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าไปไปลงเครื่องบินที่เชียงรายไปนอนพักอยู่ทั้งคืนหนึ่งที่ค่าย ที่เชียงรายอ่ะพอตื่นรุ่งเช้ามาก็บอกว่าจะเดินทางต่อไปลงที่เชียงลม มันข้ามจากเชียงคำไปของเรามันเขตเชียงคำเชียงลมเป็นเขตของเมืองลาวนะแต่เขามาซื้อของไปอยู่ไปกินที่เชียงคำพวกเชียงลมชาวบ้านเขาอาศัยลาอาศัยม้าม้าแกบตัวเล็กๆอ่ะ ขนพาหนะเขาขึ้นเขาข้ามฝั่งมาจากเมืองไทยเรา ไปอยู่นั่นประมาณ ไม่นานเท่าไหร่หรอกอากาศมัน มันปิด เครื่องบินไม่ไม่ไม่สามารถที่จะไปส่งเสบียงอาหารได้ สามโมงเช้ายังมองไม่เห็นกันเลยนะมืด เป็นสลัวมืดไปเลยวันนั้นได้ถอนกำลังกลับเพราะว่าไปอยู่ที่เลยบ้านหัวเมืองไปเขาหัวช้างผมจำได้นะเป็นเขาหัวช้างตั้งฐานอยู่นั่นเสบียงก็ขาดเครื่องบินมันก็ส่ง ลงไปส่งให้เราไม่ได้เฮลิคอปเตอร์ทีนี้มัน drop ลงไปอ่ะ กระสอบข้าวสารร้อยโลเนี่ย ทับลงที่เต็นท์พวกผมพอดีเลยตายอ่ะ นี่แหละจะได้ถอนกำลังกลับ ทำแทรกไม้ไผ่นี่เนาะทำเป็นแทรกเนี่ยแทรกหามเพื่อน รอล่องมาตามลำน้ำช่องเขาอ่ะ ลำบากมากกว่าจะมาถึงบ้านหัวเมือง มาถึงค่ายบ้านหัวเมืองนี่เป็นเป็นค่ายของพวกทหารลาวนั่นแหละเขามีค่ายอยู่นะมาพักอยู่ที่นั่นก็ได้เอาศพขึ้นเครื่องบินตรงนั้นแหละ มันเป็นค่ายทหารมาอยู่พักอยู่พักหนึ่ง ก็กลับมาที่เชียงลม มันเป็นหมู่บ้านเป็นตลาดเล็กๆเป็นพวกชาวเขาส่วนมาก พวกไทยได้ไทยเด้งไทยดำเนี่ยเขาจะมีพวกสามเผ่าเนี่ยอยู่ผสมกัน หลังจากนั้นผมก็กลับมา ที่มาพักก็มาลงที่อุดรแล้วก็มาบ้านแล้วกลับไปก็ไปลงที่ สวรรณเขต เครื่องบินไปส่งที่สวรรณเขตก็มีเฮลิคอปเตอร์รับเข้าไปล่องแจ้งอีกกัน ใกล้ๆจะสงบแล้วตอนนี้ <laughs> นานนะผมอยู่นี่พูดนี่พูดแบบว่า ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่นานมันนานหลายปีเหมือนกันพ่อแม่ครอบครัวแล้วก็ผมไม่รับเงินเดือนนะผมมอบทางนี้ ทางราชการให้เขาส่งให้ครอบครัวผมหมดเลย ผมกินเฉพาะเบี้ยเลี้ยงเท่านั้น ชีวิตผมนะไม่เหลืออะไรหรอก ผมกลับมาผมก็เหลือแต่ตัว